วันนี้เราจะมาสอนภาษาเวียดนามวันละคำนะคะ
ยังไงเหนื่อยมาภาษาเวียดนามพูดก็ว่าหงอยเหี่ยวเหี่ยว
หมอยเหี่ยวเหี่ยว
หงอยเหี่ยวนะครับ ใช่ถูกต้อง
หมอยเหี่ยวเหี่ยวคือเหนื่อยมาก
อ่า
ให้ให้พูดเท่านั้นนะอย่าออกท่าทาง
ๆอ๋อหนูมีแอ
โอเค เดี๋ยวงงภาษาเวียดนามเรียกว่าหำเดี๋ยวเราผ่านหำนี้ทั้งยาวทั้งใหญ่เลยนะครับ
อืม อ๋ออุโมงค์ทั้งยาวทั้งใหญ่อุ้ยตายแล้วไม่เคยเจอหามยาวกว่า
อ่า นะครับ ตายเลยเนาะไม่เจอเลยเนาะ
ไปเข้ามุมเบ่งอึอะลูกอือพวกเราเป็นกำลังใจด้วย เอ้ย Good morning ค่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกๆคน วันนี้เป็น day two แล้วนะคะ วันที่สองของการมาเวียดนามนะคะ เราก็เมื่อคืนดึกดื่นหนักหน่วงกันเลยทีเดียว ใจจริงตอนแรกเนี่ยเรากำลังคุยกันว่าเราจะไม่ควรออกมา แต่ดนตรีมันตึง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 โอเค ไปตามตามมา จิ้มแล้วจุ่มจุ่มแล้วก็จิ้มจิ้มแล้วก็จุ่มจุ่มแล้วก็จิ้มจิ้มแล้วก็จุ่มจุ่มแล้วก็จิ้มจิ้มแล้วก็จุ่มโยโย่เดี๋ยวนี้เราตื่นเช้ากันแล้วนี่เราออกจากล็อบบี้โรงแรมนะจะบอกว่าหมอกยังเยอะอยู่เลยเดี๋ยวเราให้ดูรอบๆนะมองไม่เห็นอะไรเช่นเคยแต่ถามว่าอากาศแบบเย็นดีไหมดีมากค่ะอากาศดีมากๆเลยทีเดียวเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกินข้าวกันก่อนกินข้าวเช้ากันก่อนถึงแม้ว่าจะเป็นหมอกนะแต่ชมพู่ว่ามันก็อีกแบบอารมณ์นะเป็นไงคะตายาย happy ไหม <laughs> นี่เดี๋ยวเราจะเอาของนะคะไปไว้ที่ล็อบบี้กันก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะพาเด็กๆไปสวนสนุกนะคะนี่ค่ะเมื่อคืนเมื่อวานที่เรามาอาจจะไม่ค่อยเห็นวันนี้ก็พอเห็นบ้างตามจุดต่างๆเก๋เชียว เบรคฟาสต์ของเรานะคะ อาหารเช้าก็ชิลๆอยากกินอะไรก็กินนี่เจ้าตัวเล็กเอาอะไรมาไอ้กินอร่อยไหมลูก Good morning นะครับ วันนี้ Tara จะไปเที่ยวสวนสนุกไหมครับ พาไปเดินเล่นไปดูสะพานมือด้วยนะครับ ไปสวนดอกไม้ด้วยไหมครับ อ้าว นี่ก็กำลังหม่ำข้าวอยู่มามัม วันนี้เรามีภาวะหนึ่งอย่างตอนกินข้าวนี่คือเมื่อวานนี้เริ่มปวดฟันคุด แล้วตอนนี้ก็คือมีอาการปวดฟัน กินข้าวแล้วกินยาแก้ปวดก็น่าจะดี โอเค ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเข้าไปที่บริเวณสวนสนุกนะคะ ตรงนี้เล่นฟรีหมดนะ เข้าไปเล่นฟรีหมดเลยค่ะ ยกเว้นพวกแบบ ปาโป่งอะไรที่เป็น festival ทั้งหลายอะค่ะ ก็อาจจะต้องเสียตังค์แยกไป ไปเดี๋ยวเราไปลุยกัน ไปลุย Indoor นะ ก็จะมีร้านขายของ มีของเล่นมากมายค่ะ ซึ่งอย่างที่บอกนะคะ ก็จะมีของกินด้วย แล้วก็ของเล่นทุกโซนเนี่ยนะคะ เล่นฟรี อันนี้เป็นแบบหมุนๆ มีรถบัมป์นะคะ มันกระแทกแรงอะสิลูก นี่เล่นชิงช้าสวรรค์กัน เล่นอะไรเบาๆ ง่ายๆก่อน เพราะว่าจะมีของเล่นสำหรับผู้ใหญ่ด้วย Tower Shot นั่นน่ะ ด้านหลังที่เราเห็น แล้วอันนี้เหวี่ยงเวียงนี่ก็เด็กน่าจะไม่ได้น่ากลัวเกิน โอเค เดี๋ยวมันจะขึ้นไปแค่นี้เองลูก แล้วก็ลงมาแล้วแม่ก็มารับละ Tara ทำได้ ยิ้มหวานกัน เย้ ไม่ต้องกลัวลูก ไม่น่ากลัว วู้ โยโฮ Tara ครับ
ปรบมือหน่อยเก่งมากลูก
อืมคุณตาคุณยาย <laughs> ให้กำลังใจลูก ก่อน Tara นั่งคนเดียวอย่างเงี้ยไม่เอาเลยนะ ตอนนี้เล่นได้ละ
เราไปดูข้างล่างกันนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นโซนเด็กๆ ก็จะมีของเล่นที่เด็กน่าจะเล่นได้หลายอย่างอยู่เดี๋ยวเราไปดูกันมีอะไรบ้าง
น่าจะเป็นรถไฟที่ เด็กเล่นได้แหละ อ๋อ เป็นม้าหมุน ก็จะมีโซนแบบว่าเครื่องเล่นที่แบบว่าหยอดเหรียญด้วยค่ะ โอ้นี่เครื่องเล่นผู้ใหญ่ เป็นเครื่องเล่นที่ชมพู่จะไม่เล่นอีกแล้ว เพราะว่ามันเสียวเกิน เรานั่งรอนะคะ เราจะเข้าไปข้างในกัน สมาชิกมีทั้งหมด สามคน
วันนี้นะคะ
ขอกอลิเกสักอัน
วันนี้จะตรงนี้เลยเหรอแม่ ให้ทำอะไรก็ทำทุกอย่างเลยเนี่ย
ชอบมาก เรารู้สึกเลยว่าโดนอีกแน่ๆที่นี่จะมาอีกเพราะว่าเราใช้เวลากับเด็กๆได้ทั้งวันอะสองคืนยังได้เลยชิวๆเนอะ ใช่ เดี๋ยวประตูแห่งห้องเชือดจะอยู่ฝั่งนี้ แต่ข้างในตอนเล่นอันจะถ่ายไม่ได้แต่นี่ อะไรก็ไม่รู้ อ๋อ เป็นแบบนี้ Thank you อ๋อ เล่นกับจอ โอเค โอเค ตอนนี้เรามาถึงสะพานมือแล้วนะคะ ใส่หมวกไว้ลูก คนค่อนข้างเยอะเหมือนกันจ้ะ ฝนลงเม็ดเล็กน้อย แต่ด้วยความที่หมอกเยอะเราก็เลยจะเห็นแบบ เจือจางเหลือเกิน เอาล่ะนี่กรุ๊ปของเรานะคะ อยู่บนบานาฮิลครบแล้วหนึ่งเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันเมื่อคืนใครเมาบ้างคะ ไม่มีค่ะ ขอดูมือคนเมาหน่อยไม่มีไม่มีไปปาร์ตี้กันต่อเดี๋ยวเราจะลงกระเช้าแล้วลงข้างล่างกันต่อโอเคพร้อมลุยไหมจ๊ะ อะไรเนี่ยเขาเดินแค่ข้างล่างก่อน โอเคเดี๋ยวเจอกันต่อไป เอาล่ะสรุปการเที่ยวบนบานาฮิล เป็นยังไงคะคุณ จะเล่นซ่อนแอบไปไหนเนี่ย
สนุกดีครับอากาศหนาว
อากาศเย็นหนาวดีเนาะ
ใช่
เรารู้สึกว่าถ้ามาแล้วแบบหมอกมันไม่ได้เยอะมากอ่ะมันก็จะอีก feel หนึ่งแต่
ใช่แต่นี่ก็ก็ดีก็แบบเดี๋ยวข้างหน้าก็มาใหม่ก็เดี๋ยวดูใหม่ว่าจะเป็นยังไง
อืม ใช่ตอนแรกเราเราคิดว่าโห
แต่หัวเปียกเลยนะเอายาสระผมมาสระได้เลย
หัวฟูหมดจะบอกว่าจริงๆแล้วตอนแรกเราบ่นนะโหมาเจอแต่หมอกไม่โอเคเลยแต่พอเรามานั่งคิดกันมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะที่เรามาแล้วเราจะแบบเจอหมอกแบบเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยถามว่ามันอีก feel นึงก็อีก feel นึงเนาะ อีก feel นึงไหมโรแมนติกไหม
แต่คนเยอะมากเลยใช่
ใช่
คนเยอะแบบคนคนไทยทั้งนั้นเลย
อืมส่วนใหญ่เจอคนไทยทั้งนั้นเลยโอเคงั้นเราสรุปปิดบนบานาฮิลกันแล้วกันนะคะก็มีประมาณนี้นะเดี๋ยวเราจะไปลงข้างล่างละเดี๋ยวด้านล่างเราจะไปนั่งเรือกระด้งจะไปดูตลาดอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราติดตามกันต่อนะจ๊ะเราจะเดินทางไปเมืองเวนะคะซึ่งวันนี้เราจะมาสอนภาษาเวียดนามวันละคำนะคะเดี๋ยวเราจะมีคุณกว้างนะคะคอยบอกให้
คำถามอ่ะคืออะไรนะภาษาไทยคำถามคือเกาหอยเนาะเออคือใช่เกาเกาหอย
เกาหอย
อ่าเกาแล้วก็ตอนวันนี้อ่ะครับผมวันนี้เราไปบรรณาเหนื่อยไหมครับผมเหนื่อยไหมครับเหนื่อยภาษาเวียดนามพูดยังไงเหนื่อยมะภาษาเวียดนามพูดก็ว่าหงอยเหี่ยวเหี่ยวหงอยเหี่ยวเหี่ยวนะครับ
หมอยเหี่ยวเหี่ยว
ใช่ถูกต้อง
หมอยเหี่ยวเหี่ยวคือเหนื่อยมากๆ
อ่ามีสนใจอะไรก็ยกมือถามได้เลยไกด์มีเก้าหอยนะครับ
อ๋อคุณพี่คุณครูคะหนูมีเกาหอยค่ะอย่างนี้อ๋อ
โอเค อ่าโอเคนะครับ
หนูมี
ให้พูดเท่านั้นนะอย่าออกท่าทาง
อ๋อหนูมีแอ
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ไกด์ก็จะเปิดห้องเรียนภาษาไทยภาษาเวียดนามให้เรานะครับโมงภาษาเวียดนามเรียกว่าหำเดี๋ยวเราผ่านหำนี้ทั้งยาวทั้งใหญ่เลยนะครับ
อืม อ๋ออุโมงค์ทั้งยาวทั้งใหญ่
อ่า หำนี้ยาวหกจุดสองกิโลนะครับโอ้ตายเลยเนาะไม่เจอเลยเนาะที่ไทยไม่ค่อยไม่ค่อยมีเลยเนาะ
อุ้ยตายแล้วไม่เคยเจอหางยาวกว่า ยาวมาก ไม่ค่อยมีค่ะ
อ่า ที่อย่างที่ไกด์รอไหมครับผมรอเนาะภาษาเวียดนามรอเรียกว่าโคยโก
รอ ฮะ
โคยโงนะครับโคยโงใช่ครับผมอ่าใช่
ภาษาไทยก็คือเบ้
อ่า แต่ว่าสวยอ่ะแบบสวยที่สุดอ่ะสวยแบบนางฟ้า
อ่ะพี่ชมพู่สวยที่สุด
พูดยังไง สวยภาษาเวียดนามพูดว่าหัวโคยหัวโคย
โอ้โหเออ
หัวโคย
พี่พูดนี่หัว
อย่าพูดโดด
จริงๆ
หัวโอย
นะ ใช่
เอออันนี้ถ้างั้นไม่ต้องชมว่าสวยเอาแค่น่ารักพอค่ะเรียนแค่นี้ก่อน
ใช่ ไม่ เนาะภาษาเวียดนามใช่เดี๋ยววันละคำ
โอเค
เยอะก็จะจำไม่ได้เนาะอ่า
โอเคขอบคุณค่ะกำลังเดินทางเราจะไปวัดกันนะคะ
อ่า
นี่มีเด็กหนุ่มนั่งชิลดูวิวข้างทาง บอกว่าวิวของเวียดนามก็จะค่อนข้างธรรมชาติมากๆเลยค่ะ จะเป็นป่าเป็นแม่น้ำเป็นทุ่งหญ้า วายุเห็นอะไรลูก เห็นเต่าเหรอ แล้วมียาย่าไหม ไหนยาย่าชี้สิ มีนกไหม นก ปลามีไหม อ๋อไปไหม หมาด้วยเหรอเห็นหมาเหรอ ถึงแล้วนะคะเรากำลังจะเดินไปที่วัดกันนะคะวัดที่นี่ก็จะมีแบบที่ขายของด้วยนะคะ ใครอยากซื้อของก็ซื้อเลยแต่ว่าเราจะไปชมความสวยงามด้านในกันก่อนนะคะ นี่ถึงแล้ว โอ้โห นี่ โอเคเราเข้ามาด้านในกันแล้วนะคะนี่ก็จะเป็น วัดชื่อว่าวัดอะไรนะคะ
วัดเทียน
วัดเทียนหมู่ก็คือมีไม่ใช่เทียนเดียว
ใช่
หลายๆเทียนนั่นเอง
นั่นไม่ใช่
แน่
เป็นวัดที่เป็นกายเซนครับผมสมัยก่อนเป็นวัดโบราณครับผม
อ๋อ ค่ะ
พอเดินไปข้างหน้าแล้ว
ถามว่าด้านล่างอากาศอากาศร้อนไหมก็คือไม่ร้อนถ้าทีเดียวมีลมนะแต่ชุดสบายๆมาก็กำลังสบาย
ใช่ นี่ก็ใส่ทูพีซเดินอยู่
โอ้ยตายแล้ว ดีดาวบ่ชงเน่งหนงอ่ะ ด้วยเด้บะกงแกงกองไก่กงอ่ะ กองแกงไก่กงอ่ะ
จะรู้ว่าใครผ่านประตูนี้ไม่ได้บ้างเขาบอกว่าเอ่อเทพโอเนี่ยจะกันสิ่งไม่ดีเข้าไป
ทำไมอ่ะ จะพาสิ่งไม่ดีเข้าไป
จะกันสิ่งไม่ดีเข้าไปวัด
ห้ามสิ่งไม่ดีเข้าไปดีพี่เอาบีออกมา เขกงเก่งกองแกงไก่กงอ่ะ
ตกใจอุ้ย
ดงเด้งไดดาวดอบัวเดเด้งแกงกงอ่ะ
เดี๋ยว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 
ขอลิเกเกี่ยวกับวัดสั้นๆ
โอ้ยแม่คุณเอ้ยลิเกมันมาทุกที่เลยเหรอวะ
มากันอีกที่นะคะ นี่เรากำลังจะ เข้าไปเที่ยวที่เขาเรียกว่าเป็นพระราชวังนะคะ บ้านเราเมืองไทยก็เหมือนแบบ อยุธยาอะไรอย่างเงี้ย เรากำลังจะเข้าไปพระราชวังนะคะ แต่ว่าดูสภาพ Tara ไปไม่ไหวใช่ไหม ต้องนอนตรงนี้นะ Tara กับยายรออยู่ตรงนี้นะ แม่อย่างหงายหมวกนะ เดี๋ยวคนเอาเหรียญมาใส่ เออนู่นน่ะ ลงเดินไปตรงนู้นน่ะ Tara น่าจะไม่ไหวนะเราไปกันเองดีกว่า นี่ค่ะคือ พระราชวังด้านในนะคะ เปลี่ยนใจแล้วบอกว่าไม่เหมือนแถบอยุธยาแล้วเหมือนเกาหลีมากกว่า เหมือนอารมณ์เกาหลีอ่ะแต่ว่าเขาก็มีพระราชวังที่สวยเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเราจะขึ้นสามล้อนะคะแต่ต่อจากพระราชวังขึ้นสามล้อ ไปคันละหนึ่งคนแล้วมีเด็กกับเด็กนั่งไปด้วย เราจะไปลงที่ตลาด ตลาดชื่ออะไรนะ
ดงกว่า
ยองบ่อแล้วจะเป็นแหล่งขายของเยอะแยะมากมายเลย โอเค ไป มาอยู่นั่งดีๆ